ใช้เวลาเพียง 12 วัน ในที่สุดเพลงหอบฝันข้ามโขงกะล้านแตกจนได้ ในที่สุดวิวกะทะลุล้านจนได้ ปรากฏการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นยากมากสำหรับนักร้องลาวที่จะมาร้องอยู่ในไทย ท่ามกลางความดีใจความชื่นชมของแฟนคลับและกับผู้เกี่ยวข้องทุกส่วนทุกฝ่าย มันเป็นนำหยัง มันเป็นย้อนหยัง ไปซอยกันคิดเบิ่งแหน่ เพลงหอบฝันข้ามโขงหลังจากปล่อยไปวันที่ 18 สิงหาคม 2566 เวลา 9 โมง 9 นาที ตามเวลาในเมืองไทย ส่วนวันเวลาของ YouTube เขาแจ้งว่าใช้เวลา 12 มื้อนะครับ ตามเวลาของ YouTube เนื่องจากว่า YouTube ตั้งอยู่คนละซีกโลกกับประเทศไทย ตั้งอยู่คนละซีกโลกกับเมืองไทยนะครับ อีกด้านหนึ่งของโลกเลย เขานับมื้อนับเว็นได้ 12 มื้อ ส่วนในเมืองไทยนั่นถ้านับถึงวันที่ 30 สิงหาคม ปี 2023 ซึ่งเป็นวันล้านแตกนั่น เฮานับได้ 13 มื้อ แม้นว่า YouTube จะมีสำนักงานสาขาตั้งอยู่ในประเทศไทย เขาก็นับวันเวลาตามเกณฑ์ของอเมริกา ซึ่งใช้เวลา 12 มื้อนะครับ ล้านแตกสำหรับเพลงหอบฝันข้ามโขง ท่ามกลางความงุนงง ท่ามกลางความสงสัย ท่ามกลางความบ่เข้าใจของคนที่มีอคติต่อเพชรลำเพลิน และก็ต่อโตน้องคำหล้าลำละคร ประมาณว่าคือว่าบ่ดัง คือว่าบ่ม่วน ยอดวิวคือทะลุล้านไวแท้ สำหรับในจิตใจของผู้มีอคติ เพิ่นบ่รู้ดอกว่าจำนวนยอดวิวที่มันเพิ่มขึ้น จำนวนผู้ติดตามที่มันเพิ่มขึ้นในช่องของเพชรลำเพลิน หรือช่องของน้องคำหล้าก็ตาม มันคือดัชนีชี้วัดความสำเร็จได้อีกแบบหนึ่ง แม้นว่าคำหล้าลำละครเพชรลำเพลินเพิ่นสิได้ 300,000 วิว 500,000 วิว 600,000 วิว แม้กระทั่งได้ล้านวิว ผู้ที่มีจิตใจเป็นอคติ เพิ่นก็ยังบอกว่าบ่ดัง เพิ่นก็ยังบอกว่าบ่ดี แรงริษยาพวกนี้ แรงอคติพวกนี้เฮ็ดให้เกิดพลังบวก เฮ็ดให้เกิดแรงขับเคลื่อน ให้ยอดวิวพุ่งทะยานทะลุล้านได้ไวขึ้น ช่อง YouTube ของเพชรลำเพลิน ก่อนสิปล่อยเพลงเพิ่นมีผู้ติดตามอยู่ 96,000 หลังจากที่ปล่อยเพลงหอบฝันข้ามโขงออกไป จำนวนผู้ติดตามของเพิ่นก็เพิ่มขึ้นเป็น 101,000 คน มีการคอมเมนต์ถึง 22,000 คอมเมนต์ในเพลงหอบฝันข้ามโขง ถือว่ามหาศาลเลยทีเดียว ในช่อง YouTube ส่วนตัวของลำละครเพชรลำเพลินที่เพิ่นใช้ช่องว่าลำละครออฟฟิเชียลนั้น ก่อนหน้านี้ ก่อนที่เพิ่นสิมาอยู่นำเพชรลำเพลิน กับคนฟังคนติดตามเพิ่นบ่กี่คน เดี๋ยวนี้คนติดตามในช่องส่วนตัวของเพิ่นเพิ่มขึ้นมากมาย แล้วก็ยอดวิวของเพลงที่เพิ่นโคเวอร์เพลงคนอื่นเอาไว้ในช่องส่วนตัวก็ได้ทะยานขึ้นคู่ขนานกับเพลงหอบฝันข้ามโขง ในช่องใหญ่ของเพชรลำเพลินไปนำกัน ในแง่ของตัวเลขยอดวิว 1 ล้านนี่กับยอดผู้ติดตามในช่อง ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ถือว่าเพิ่นมีความก้าวหน้า ถือว่าเพิ่นมีฐานผู้ติดตาม ฐานผู้ชมเพิ่มขึ้น ย้อนแรงอคติ ย้อนแรงริษยา เฮ็ดให้เกิดแรงขับเคลื่อน แรงผลักดัน แรงของพลังบวก คันแม่นบั้งไฟกะมือถ่านสี่ถ่านห้าเลยทีเดียว เพลงหอบฝันข้ามโขง คำหล้าลำละคร ข้อยก็บ่คิดว่าสิเป็นบั้งไฟสู่คาฮ้านดอก หรือมันสิเป็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์ของสาวน้อยมหัศจรรย์ติ คาดบ่ถึงว่ามันจะทะลุล้านได้ไวได้เร็วขนาดนี้นะครับ ถ้านับตามเกณฑ์ของ YouTube ก็ 12 มื้อนะครับ ถ้านับตามเกณฑ์วันเวลาในเมืองไทยก็คือ 13 มื้อพอดี เพราะว่ามันแตกในวันที่ 30 สิงหาคม 2566 นั่นเอง ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่บ่เคยเกิดขึ้นในวงการหมอลำในเมืองไทย มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากสำหรับนักร้องลาวที่จะมาร้องอยู่ในไทย ที่จะดังเปรี้ยงป้าง ดังเร็ว ดังไวแบบนี้ อีกส่วนหนึ่งข้อยเห็นว่ามันน่าจะมาจากการทำตลาดทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่มีอยู่ในมือทุกคน สามารถทำได้ง่ายๆ เข้าถึงใจของผู้สนับสนุนหรือแฟนคลับได้เร็วได้ไว ส่วนที่สองเกิดจากกระแสอคติ จากแรงอิจฉาริษยา เหมือนกับไปเพิ่มให้กลุ่มแฟนคลับพลังบวก เพิ่นได้มีแรงขับ แรงผลักดันให้กับเพลงหอบฝันข้ามโขงได้สำเร็จเร็วขึ้น เฮ็ดให้ขับเคลื่อนไปอย่างเร็ว ไปอย่างไว ส่วนที่สามก็คือเรื่องราวการต่อสู้การมาของนักร้องหล้าลำละครคนนี้ ส่วนที่สี่ก็คือ ด้วยการวางโตนักร้องที่มีภาพลักษณ์ที่ดี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆส่วนทุกๆฝ่ายพร้อมที่จะสนับสนุน พร้อมที่จะซัพพอร์ต หลังจากปล่อยเพลงออกไปได้ 300,000 วิว ก็มีแฟนคลับโอนเงินมาซื้อทองให้คำหล้า เพลงไปถึง 800,000 วิว ก็มีคนเอารถตู้ส่วนตัวมาให้คำหล้าใช้ ในระยะใกล้ๆกันก็มีแฟนคลับ แฟนเพลง เพิ่นซื้อไมค์ส่วนตัวให้คำหล้าเป็นไมค์ที่เหน็บหัวว่าซั่นเถาะ โดยบ่ต้องไปถือไมค์อันใหญ่ๆ แล้วก็สามารถฟ้อนหรือร้องรำในเวทีอย่างสะดวก บ่ต้องกังวลว่าไมค์สิหลุดมือนั่นเอง ข้อยก็เพิ่งฮู้ราคาจากน้องคำหล้านี่ล่ะ เพิ่นเปิดเผยเรื่องไมค์ว่าซั่นเถาะ ราคาเกือบเคิ่งแสนเลยทีเดียวสำหรับไมค์ที่ติดหูนักร้องนี่เนาะ โดยบ่ต้องเป็นไมค์ใหญ่นะครับ เวลาร้องเวลารำก็สิได้รำได้ร้องอย่างสะดวกอย่างสบาย บ่ต้องจับไมค์ บ่ต้องถือไมค์ เพราะว่าไมค์มันเหน็บอยู่หัวอยู่แล้ว สำหรับผู้บ่มัก สำหรับผู้มีอคตินะครับ แม่นวิวสิขึ้นไป 2 ล้าน 3 ล้านวิวก็ซ่างนะครับ ก็สิยังบอกว่าบ่ดัง บ่ดังอยู่คือเก่า ปรากฏการณ์แบบนี้ ภาพแบบนี้ เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นยากนะครับ สำหรับนักร้องลาวที่มาร้องอยู่ไทยเนาะ เนื่องจากเพิ่นออกเสียงอักขระภาษาไทยบ่ชัดเจนบ่ได้นั่นเอง แต่ว่าก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง บาดนี้พอออกไทยบ่ได้ บ่ชัดเจนก็ออกลาวให้มันชัดเจน ให้มันถูกต้องแบบลาวไปเลย กลับเป็นจุดขาย กลับเป็นเสน่ห์ ซึ่งแฟนคลับนั้นยอมรับและก็ชื่นชอบ คันสิถามว่านักร้องลาวคนใดร้องเพลงไทยแล้วออกอักขระภาษาไทยได้ถูกต้องชัดเจนมีบ่ในโลกนี้ มีนะครับพี่น้อง จริงๆแล้วมีครับ มีอยู่คนหนึ่งนะครับ นักร้องคนนั้นเป็นนักร้องผู้ชายนะครับ ชื่อว่านักหยุด สาละวันนะ เพิ่นชื่อว่าหยุด สาละวัน ชื่อหยุด นามสกุลสาละวัน เข้าไปเบิ่ง เข้าไปชิดชมเพิ่นได้นะครับ ทางช่องยูทูบของเพิ่นนะครับ สำหรับหยุด สาละวัน เพิ่นได้เอาเพลงของตั๊ก ศิริพรนะครับ ตั๊ก ศิริพร อยู่ยอดนี่ล่ะ มาโคเวอร์ลงในช่องของเพิ่นนะครับ ร้องม่วนกว่าต้นฉบับอีก เสียงดีกว่านักร้องในค่ายของตั๊ก ศิริพร อยู่ยอดอีก เป็นนักร้องลาวคนเดียวนะครับ ที่เคยเห็นนะครับ ก่อนหน้านี้ก็บ่เห็นนะครับว่าเป็นไผ หยุด สาละวันนี่เพิ่นเคยเฮ็ดงานนะครับ เฮ็ดงานอยู่จังหวัดชลบุรีประเทศไทยนะครับ หลังจากเพิ่นเฮ็ดงานได้ระยะหนึ่งเพิ่นก็มีทุนแล้วเพิ่นก็กลับบ้านไปยังแขวงสาละวัน สปป.ลาวนะครับ แขวงสาละวันนี่อยู่ภาคใต้ของลาวนั่นล่ะ เพิ่นก็ไปทำเพลง เพิ่นก็ไปเฮ็ดเพลง ทุกมื้อนี้ก็เพลงเพิ่นแต่ละเพลงก็โด่งดังนะครับ แต่ละเพลงของเพิ่นก็ทะลุหลายล้านวิวว่าซั่น หยุด สาละวันคือนักร้องคนหนึ่งที่มีความกล้าหาญชาญชัย กล้าร้องเพลงสดๆ ใส่กีตาร์โปร่งตัวเดียว โดยบ่ใช้เครื่องดนตรีที่มีความอึกกระทึกครึกโครมที่มากลบเสียงนักร้อง เพราะว่าลาวร้องดี เสียงดีอยู่แล้ว บ่ต้องจำเป็นเอาเทคนิคด้านดนตรีมากลบเสียงคนร้องนั่นเอง ส่วนมากเพิ่นก็โคเวอร์เพลงนักร้องคนไทยนะครับ หลายเพลงที่เพิ่นเอาไปร้อง เอาไปโคเวอร์ลงในช่องของเพิ่น ก็รู้สึกว่าร้องดี ถูกอักขระ แล้วก็ม่วนกว่าต้นฉบับบางเพลงซะอีก ต้นคลิปได้บอกว่า YouTube มีสำนักงานอยู่ในประเทศไทยนะครับ ขออนุญาตกลับไปประเด็นนั้นอีกนิดหนึ่ง YouTube เขามีสำนักงานอยู่ประเทศไทยเฮ็ดหยังนะครับ เพื่อหยังนะ ส่วนหนึ่งก็เพื่อคัดกรองคำต้องห้ามนะครับ วลีต้องห้าม หรือทุกอย่างทุกเรื่อง บ่ว่าจะเป็นภาพ เป็นเสียง เป็นเนื้อหาที่บ่พึงประสงค์ ที่ผิดกฎชุมชน หรือผิดกฎ YouTube YouTube เพิ่นก็บ่เอาไว้อยู่แล้ว เพิ่นฟันอย่างเดียว เวลาเฮาฮ้ายกันด่ากันในช่อง YouTube นะครับ อิจฉากันจังซี้นะครับ มันมีเทิงภาษาใต้ ภาษาเหนือ ภาษากลาง ภาษาอีสาน YouTube ก็สิจ้างผู้เชี่ยวชาญด้านภาษามาแปลว่าผู้นี้ด่าผู้นี้ว่าจังซี้ มันแปลว่าจังใด มันหมายความว่าจังใด ประมาณนั้น มันผิดกฎของ YouTube บ่ มันเป็นคำต้องห้ามของ YouTube บ่ จังซี้นะ เวลามีคนรายงานช่องเข้าไปนะครับ เช่น ตัวอย่างว่าช่องของนางมอม้าจังซี้ อิจฉาผู้นั้นล่ะก็มาเว้ามาด่านี่ คำนี้เป็นคำต้องห้ามบ่ เพิ่นเว้าภาษาผู้ไทย เพิ่นเว้าภาษาลาว มันแปลว่าจั่งใดนะครับ คนที่อยู่สำนักงานในประเทศไทยก็สิคอยแปล ให้ YouTube ฟัง ซึ่งเป็นคนอเมริกาเนาะ คำนี้เป็นคำบ่ดี คำต้องห้าม คำด่านั่นล่ะ
เมื่อ YouTube ได้ฮู้คำแปล ได้ทราบความหมายของคำด่าแล้ว YouTube ก็สิมีมาตรการลงโทษผู้เฮ็ดสื่อหรือเจ้าของช่องช่องนั้น
เวลาคนรายงานเข้าไปยัง YouTube YouTube ก็มีมาตรการลงโทษสำหรับผู้เว้า ผู้ด่า ผู้ว่า ผู้อิจฉา
สำหรับผู้เฮ็ดช่อง สำหรับผู้ทำสื่อ
อันมาเว้านี่เว้าให้ฟังซื่อๆ ก็บ่ได้บอกให้แฟนคลับไปกดรายงานของช่องน้องมอม้า น้องลอลิงเด้อ
สำหรับผู้เบิ่งผู้ชมนะครับ ที่เข้าไปด่ากัน ไปคอมเมนต์บ่พึงประสงค์ ก็มีกฎหมาย PDPA ไว้ถ้าจัดการอยู่
มีคนมาคอมเมนต์ในช่องของข่อยว่า คนลาวด่าคนไทย เจ้าคือบ่ไปด่าคืนด่ากลับแหน่ เจ้าเฮ็ดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอยู่ลาว เจ้าเฮ็ดเกี่ยวกับคนลาว ว่าซั่นว่า จริงๆ แล้วข่อยอยากบอกลาวว่าเจ้าคือจุดๆๆ แป้นปีกแท้ การทำสื่อนะครับ ผู้เฮ็ดสื่อ ผู้ทำสื่อบ่สามารถสิเว้าคำต้องห้าม บ่สามารถสิเว้าคำหยาบได้นะครับ ลงในช่อง YouTube ถ้าเกิดว่ามีคนกดรายงานไปนะครับ ว่าช่องเจ้าเว้าบ่ดี เสนอภาพบ่ดี ช่อง YouTube เจ้าบ่ตายก็เลี้ยงบ่โตนะครับ YouTube มันลงโทษประมาณนั้น ผู้บ่เฮ็ดสื่อ ผู้บ่ทำสื่อ อธิบายจั่งใดก็บ่เข้าใจนะครับ ก็ยังสิจุดๆๆ แป้นปีกอยู่คือเก่า ข้อยก็คือเห็นช่องนั้นเว้าอยู่ยาวๆ อยู่ซั่น คำบ่ดี คำบ่สุภาพ คำฮ้าย คำด่า คำป้อยกัน อันนั้นเป็นเรื่องของ
จรรยาบรรณของสื่อ มารยาทของสื่อ ความสำนึกของสื่อ เจ้าบ่มีก็ได้ แต่ว่าช่องเจ้าหาสิบ่โต
การเว้านะครับ แต่ว่าถ้ามีคนรายงานนะครับ ให้ YouTube ฮู้ ให้ YouTube ทราบ
มันจั่งสิไปถึงขบวนการตรวจสอบ ขบวนการลงโทษของช่อง YouTube ประเภทนั้น
ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าเพิ่นเว้าบ่ดี เว้าบ่ม่วน เว้าบ่สุภาพ อิจฉาริษยา ก็สามารถไปกดรายงานแจ้ง YouTube ได้นะครับ YouTube นั่งอยู่เฮือนซื่อๆ เพิ่นบ่ได้มาตามเบิ่งทุกช่องเด้ เพิ่นบ่รู้เด้ นอกจากว่าเฮารายงานเพิ่นนะครับ ต้องมีคนรายงานเข้าไปก่อน เพิ่นก็สิให้คนมาตรวจ ตรวจว่าอันนางมอม้า นางลอลิงนี่เป็นคนผู้ไทยเนาะ เอาคนที่ฮู้เรื่องภาษาผู้ไทยมาแปลกันนะ มันแปลว่าจั่งใด YouTube ก็สิประมาณนี้เนาะ อย่าว่าแต่เรื่อง YouTube ครับ ผู้เฮ็ดสื่ออิเล็กทรอนิกส์ทุกแพลตฟอร์มนะครับ TikTok YouTube พวกนี้ก็บ่สามารถเฮ็ดได้เว้าได้เด้อครับ คำหยาบพวกนั้น
คำบ่พึงประสงค์ วลีบ่พึงประสงค์ คำด้อยค่านะครับ คำวลีหรือประโยคที่ผิดกฎชุมชนของ YouTube
เพราะว่าเฮ็ดแล้วก็สิมีคนเข้ามาถล่มนะครับ ถล่มทลายเลยล่ะ อย่างที่บอก อย่างที่แจ้งในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ แม้แต่คำว่าบ้านพี่เมืองน้อง
ผู้ทำสื่อยังใช้บ่ได้ ยังเว้าบ่ได้ ว่าซั่นเถาะ แต่ก็เป็นคนส่วนน้อยของประเทศ ว่าซั่นเถาะ บ่แม่นทั้งเบิดนะครับ พวกนี้ก็สิใช้ยูสเซอร์ปลอม สร้างตัวตนปลอม สร้างแพลตฟอร์มปลอมนะครับ เพื่อมาถล่มเฮาอย่างเดียว แล้วก็อีกคำหนึ่งที่เคยนำเสนอไปแล้ว คำว่าแรงงานต่างด้าวนี่ล่ะ พอเว้าออกไปแล้วก็สิมีบางคนบางกลุ่มเท่านั้นล่ะ ซึ่งเพิ่นตีความหมายของคำผิด เพิ่นแปลความหมายของคำผิดว่าซั่นเถาะ เพิ่นก็เข้ามาฮ้ายมาด่ามาถล่ม ส่วนพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ผู้เบิ่งสื่อผู้เสพสื่อบ่ต้องเปลี่ยนว่าซั่น บ่ต้องเปลี่ยนตามสื่อ แต่สื่อต้องเปลี่ยน คันบ่เปลี่ยนเจ้าถืกถล่มเวลาเจ้าเว้าออกไปในสื่อว่าซั่นเถาะ พอเบิ่งมาถึงตรงนี้แล้ว ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นจั่งใด กรุณาคอมเมนต์มาบอกกันแน่ ขอขอบคุณผู้ที่บ่กดข้ามโฆษณา ขอขอบคุณผู้ที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ สำหรับค่ำคืนนี้ ขอให้ท่านนอนหลับฝันดี ฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆ สบายดี
ความจนทำให้คนต้องจากถิ่นฐาน ต่างทำงาน